วันนี้เดินออกมาชมสวนรอบๆบ้านนะคะ ก็มาเจอต้น บอนสีต้นนี้นะคะ กระถางใหญ่ใบโต บางใบก็สีเข้ม บางใบก็สี จืดๆนะคะ ก็นี่กำลังจะเปิดดู มาดูเก็บเอาเมล็ดบอนสีค่ะ เนี่ยเมล็ดบอนสี เหี่ยวมาได้สามฝัก <laughs> ไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่ามันอยู่ โน่นในสวนลึกๆ วันนี้ได้มาสามฝักดีที่ไม่ดีดออกหมดนะ ยังเหลือติดเพราะว่า คงจะเป็นเพราะฝนมันตก ก็เลยยังเหลือติดฝักมาอยู่นะคะ ก็เลยเก็บมาจะเอามาใส่ถุงไว้ซะก่อน ยังไม่ทันได้ปลูกจะไปเตรียมอุปกรณ์ซะก่อนนะคะ วันนี้หาอุปกรณ์ไม่ทัน ใส่ถุงไว้กลัวว่า มันจะหล่นหายไป น่าจะได้หลายเม็ดอยู่ ถ้าเก็บตั้งแต่ตอนแรกๆ ถ้าไปดูจะได้เยอะกว่านี้นะคะ ถ้าเก็บเร็วกว่านี้ อัน แบบนี้มันน่าจะดีดออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พร้อมก็เลยเอามาเทออกใส่จานลองดูเม็ดขาวๆ ยังใสๆอยู่ยังมีเยอะอยู่นะคะ ยังได้ปลูกอยู่ เดี๋ยววันนี้จะเอา มาเทลงกระถางให้หมดเลย เผื่อมีเมล็ดเกิดขึ้น เม็ดเล็กหยิบยากนะคะ ก็จะเทลงไปเลยตัวนี้ ค่อยๆเอามาเกลี่ยกระจายทีหลังใส่กระถางไว้ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เทลงไป เมล็ดบอนสีนี่ถ้าเพาะเก็บมาใหม่ๆก็เพาะไม่นานนะคะ สิบถึงสิบห้า วันก็ออกนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่ผ่านมา ก็ออกเร็วนะคะ เอาน้ำลด เอาถุงพลาสติกห่อไว้จะออกเร็วมากเลยนะคะ อากาศก็จะได้วนๆเวียนอยู่ในถุงนี้ในกระถางเนี่ย อากาศสม่ำเสมอ จะออกเร็วมากเลย เดี๋ยวทดลองมัดก่อนตัวนี้ มันถุงใหญ่ ถ้ามัดแบบนี้เวลาจะส่องดูมันก็ดูยาก เดี๋ยวลองเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวปรับดูใหม่ อ่า เดี๋ยวจะมามัดข้างๆ เผื่อว่าจะได้ เห็นเวลามาส่องดูนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวจะให้ดูกระถางนี้นี่ ไอน้ำขึ้นมาเกาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ให้ดูนะคะ ออกเร็วมากเลยนี่ สิบวันเองนะคะ สิบวัน ไม่เกินสิบสองวันนะอยู่ในนี้ ประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ย เมล็ดไม่ได้วางจมดินนะคะ แค่เอาแปะๆไว้หน้าดินเนี่ย ตอนนั้น อ๋อ ตัวนี้ทำละเอียดมากเลยนะคะ จะขีดตารางเอาไว้แล้วก็วางแปะๆๆตรงกลางตารางเนี่ย เพราะว่าเวลาออกมาก็จะได้ เวลาโตมาจะได้เอาออกไปเพาะ ขยายต่อไปให้มันง่ายขึ้น เริ่มออกแล้วเห็นต้นใบเล็กๆสีเขียวๆอ่ะ เอาออกมาให้ดู เดี๋ยวก็จะห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ รอให้โตกว่านี้ก่อนแล้วค่อย เอาออกไป ปลูกใส่กระถางเล็กอนุบาลต่อไปนะคะ เม็ดบอนสีกำลังออกเยอะอยู่ ก็มัดไว้ธรรมดานี่แหละ ไปวางไว้ในร่มเลยนะคะ ไม่ต้องวางไว้ ที่อื่นนะคะ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ในร่มมันจะ ทำให้ เม็ดบอนสีเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ เนี่ยดูใบแม่พันธุ์สวยนะคะ ใบแดง บางใบก็ งงอยู่เหมือนกันนะคะ กอเดียวกันนะนี่ ปลายใบแหลมบ้าง ยาวบ้างนะคะ ใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะ